I believe in my way. The world keeps on moving. I'm walking and stumbling. I'm trying but something, but I am not breaking. I rise. My younger me was dreaming visions of my future self. I kept them deep inside my pocket as I held and gripped them tight. If I could just stop reaching and get used to giving up, I ease upon what I've been feeling all this time within my heart. But we know tears won't even be streaming down from your eyes if you're that low. The undetectable rival lives within our own. If you knew the truth, but I will not sway. I believe in my way. The world keeps on moving. I'm walking and stumbling, I'm crying about something, but I am not breaking. Don't let go of your strength through every kind of night. And as the sun overcomes every time, it's all about to rise. It's all about to rise.
ตอนการต่อสู้ครั้งที่หนึ่งหมื่นหนึ่ง นี่พี่จะไปไหนเนี่ย นี่เราเดินทางมาสองวันแล้ว ใช่ ฉันว่าฉันควรพักก่อนนะ ก็เนี่ย เรามาที่สถานีรถไฟเลย เพราะว่าเราจะได้ไปอีกสถานที่หนึ่งที่มันอยู่เพชรบูรณ์ เออนี่เราจะไปเพชรบูรณ์กันเหรอ ใช่ อ้าวไอ้น้องไปไหนอ่ะรถไฟพี่ไปสวนสายไว้ <laughs> ไปเฮ้ไปไปอะไรเนี่ย ไปเพชรบูรณ์ไปเพชรบูรณ์ครับ เอาได้เลยนะขึ้นมาด้วย เอ้ย เอ้ยเย่ผมขึ้นรถไฟครั้งแรก พี่กินไม่เคยพาผมไป ฉันเคยขึ้นรถไฟแล้วนะ รู้สึกว่ามันโอ้ยสนุกดี อะไรยังยืนดีๆนะไว้รถพี่รถไฟพี่มันเซ็งดาว เอ้ย ปูนปูนว้าย เอ้ยเอ้ย เอ้ยพี่เราตกรถไฟอ่ะใช่รถเขาวิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ เออใช่ เฮ้ยใครสะกิดเนี่ยเฮ้ยอย่ามาจับดิเฮ้ยออกไป เออ เฮ้ยหยุดดิ เฮ้ย ซิเวอร์บู เฮ้ยพี่พี่พี่คุณโรบูทำเสียงอะ ซิเวอร์บู อีน้ำเขาจริงๆแกทำเสียงอะไร ซิเวอร์บู ไม่น่าพานี่นี่นี่เฮ้ย ซิเวอร์บู ซิเวอร์บูโอ้โอ้ยกระดูกหักแล้วโอ้ ย ยิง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  กระสุนหมด ในนี้มีอะไรอ่ะ ทำไงดีอะกระสุนหมดอะพี่ ในกระเป๋าแกมีอะไรมีมีดแล้วก็ค้อนเออ อ๋อผมคิดออกแล้วเอ้ย ผิดบทดิ ฉันคิดออกแล้ว อะไร ขอยืมกระเป๋าแก ขอยืมกระเป๋าแกหน่อย ชุบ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  ชวับนี่ไงได้ค้อน แกเอาค้อนมาทำไม เออผมไม่รู้อ่ะเออเอาค้อนมาก็ดี กับมีดใช่ไหมมีด โอ้ยผมแจกด้วยเออขอโทษ ฉันคิดออกแล้ว อะไรอ่ะพี่ เดี๋ยวก็ดูดูเอาแล้วกัน ซิเวอร์บู เฮ้ยเงียบดิ พิมพ์ไม่ได้แฮะ หนังแกนี่มัน เหนียวจริงๆ เฮ้ย ทำไมจิ้มไม่ได้เลย จิ้มไม่ได้ทำไมจิ้มไม่ได้เนี่ย โอ้ ซิเวอร์บูซิเวอร์บู เฮ้ยวีว้าวเอาของไปด้วย น้องเอาของไป เออทำแทนพี่ด้วยเย้ เออซิเวอร์บูซิเวอร์บูไอ้ เฮ้ย ทำหน้าที่แทนพี่เขา เอ้ย อ๋อ คิดออกแล้ว ว่าที่พี่เขาสื่อว่าที่เขาจะทำอะไร ก็คืออย่างนี้นี่เอง เจ้ามนุษย์หมาป่า อย่าตายซะเถอะอี ทำไมไม่ได้อ่ะ ซิลเวอร์วูฟ ฉันจะบอกแกก็ได้ว่าฉันเป็นใครแปลงร่าง เฮียชวับ เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะทำไมแปลงร่างเป็นซิลเวอร์วูฟ ฉันคือแกในอนาคตยังไงล่ะในอนาคตแกก็จะโดนฉันเฮ้ยแกก็จะโดนฉันที่แปลงร่างเป็นคนดูดพลังของแกไปและแกก็จะสูญเสีย ไอ คิว ในสมองของแกและแกก็จะตายเพราะโดนรถชน แกอย่าไปแทงฉันทำไมนะอี น้อยเจ้าปีศาจหน้าโง่เฮ้ย แกด่าฉันงั้นเหรอใช่ฉันนะสิด่าแก แกต้องเจอฉัน เฮ้ยอย่า โอ้ยโอ้ย เออ เออ ฟื้นคืนชีพ เว็บ เออแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอุ้ย โอ้ยโอ้ย แก โอ้ย โอ้ยฟื้นคืนชีพ โอ้ย นี่จงย้อนกลับไป เยี่ยว พิง ชองโอ้ยมือชาเลย แกมีพลังอะไรของแกกัน จังหวะนี้แหละ โอ้ยมือแกนี่มัน จังหวะนี้แหละ ฉันจะเอามีดปักอกแกและจะไม่ให้ฉันไอคิวหายไปในอนาคต เดี๋ยว เออ โอ้ยเจ้ามนุษย์หน้าโง่ แกเล่นหน้าโง่ อี โอ้ยโอ้ย อี แต่ยังไงฉันก็ไม่ตายหรอก <laughs> อย่า อีโอ้ยมันจะปักหัวใจฉัน อี อี โอ้ยตะปู มันมีตะปูอยู่ข้างใน มันคือใบสักยังไงล่ะ ในวัยหนุ่มยังไงล่ะ โอ้ย ไอ้แก โอ้ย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 ไม่ได้แล้ว เออ เออแกรู้จุดอ่อนของฉันได้ยังไงเฮือ บ้าบอคอแตกมากๆเลย พี่เราย้อนกลับมาที่เดิมทำไมอ่ะพี่ก็รู้นี่ว่าตรงนี้ผีมันเยอะผีดุด้วย ใช่แต่เราต้องมาตามหาดาบหยกไงเขาว่ากันว่ามีอันเดียวในโลกและใครได้คนนั้น คนนั้นก็จะสามารถใช้พลังอะไรก็ได้ที่สำหรับคนที่มีดาบหยกเท่านั้นถ้าหากว่าไม่ได้ถือดาบหยกเอาไว้คนนั้นก็จะไม่สามารถใช้พลังอะไรได้ ก็จริงแต่ทำไมเราต้องมาตามหาที่เดิมด้วยอ่ะ ไม่รู้ งั้นผมตามหาก่อนละกันพวกแกอยู่ตรงนี้นี่แหละ เออพี่ไม่กลัวพี่ไม่กลัวเหรอพี่ไม่กลัวหรอก ไร้สาระเรื่องผีเนี่ย แต่งเรื่องมาหลอกฉันอยู่ได้ผีไอ้หำดำ มันอยู่ในบ่อน้ำนี้หรือเปล่าวะ ลองคลำคลำดูก่อน นี่ไงเจอแล้ววู้ของแท้ด้วย ของแท้ โอ้ ดาบหยก ดาบหยกฉันเจอของแท้อู้ทุกคนจะเจอของแท้ โอ้แท้แท้ว้า ของจริงของแท้มันต้องตัวช้าดีนะ เอ้ย นี่ไปบอกทุกคนดีกว่าว่าฉันได้ดาบหยกแล้ว ทุกคนฉันได้ดาบหยกเยอะฉัน <laughs> โอ้ไม่ทุกคนฉันได้ดาบหยกแล้ว เจอง่ายขนาดนี้แล้วเหรอพี่แป๊บเดียวแค่หนึ่งนาทีเจอเลย ใช่อยู่ในบ่อน้ำที่พี่เคยเจอผีไงล่ะ อ๋อที่พี่เคยโดนดุเหรอ ใช่เนี่ยดาบหยกเนี่ยโอ้โหสวยมากๆเลย เออก็ลองเอาไปล้างน้ำโดยการฟอกสบู่ดีไม่ได้พลังจะหาย เออเหรอ ใช่เนี่ยเห็นไหม ผีไม่มาหรอก ถ้าแน่จริงอ่ะถ้าฉันกลับไปที่พักนะ แน่จริงก็ให้ผีมันมาหลอกฉันแล้วเอาคืนเลย เออพี่ เจ้ามนุษย์ แกกล้าบังอาจมาลบหลู่ฉันงั้นเหรอ เฮ้ยนะแก เฮ้ยเฮ้ยตกน้ำเฮ้ยผีตกน้ำกับเขาด้วย เจ้ามนุษย์ฉันเป็นหลอกแกตั้งกระดาษแก ไม่ได้ยินเหรอ เอ้ยอะไร เฮ้อเฮ้อ อ้า อ้อ อ้า อ้า ตายดีกว่า อู้ดาบหยกมากระเด็นไปแล้วพี่ เออเดี๋ยวพี่ไปเก็บเองแหละ เออ ดาบหยกพอตกในน้ำเนี่ยมันก็สวยเหมือนกันนะรู้สึกว่ามันแสงวิบวับเลย เยอะ โอ้ยได้สักที ดาบหยกที่มีคุณค่าทางจิตใจของฉัน
Get ready to blast off with a funky beat. Join the interstellar body, it's a cosmic treat. So melody in the air, sounds is spinning round. Play the space funk, it's a cosmic treat. 暗闇に浮かぶこの船、上も下もない街で In the cosmic ray where the shadows play. We dance all night. 無重力で君と踊る。僕のサーチライト。 Get ready to blast off, feel the funky beat. Join the interstellar body, it's a cosmic treat. So many in the air, sounds just spinning round. Play the space, space, it's a cosmic treat. Get ready to blast off, feel the funky beat. Join the interstellar body, it's a cosmic treat. So many in the air, sounds just spinning round. Play the space funk, it's a cosmic treat.
โอ้ยพี่แค่ดาบหยกเนี่ยนะจะมีปัญหาอะไรนักหนา ก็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 อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมันศักดิ์สิทธิ์ไงแล้วไงอ่ะพี่ก็แค่ของพวกนี้นะนะไร้สาระ อย่าให้ผมต้องใช้เสียงนี้นะไม่งั้นพี่ได้เสด็จสู่สวรรคาลัยแน่เอ่อกูขอโทษ แค่นั้นก็จบ สมชายจอมแสบตอนต่อไป ยู เอฟ โอ ไม่มีจริง